Hi everyone วันนี้จะมาพูดเรื่อง บัตร Youtrip แล้วก็เราก็ได้ Youtrip มาด้วย ก็คือเขามีกิจกรรมดีๆ มากๆ ตอนนี้ก็ Youtrip ก็ your Youtrip ก็คือคุณทิปของคุณอะไรคุณของทิปอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ เขามีกิจกรรมชวนเพื่อนให้ใช้ Youtrip แล้วก็ได้เงินสูงสุด เกือบ 1,000 บาท แต่ว่า คือกติกาเขาก็มีนะในความรู้สึกคือพี่ใช้บัตรนี้อยู่แล้ว แล้วก็บัตรอะจะมีชื่อของเรา ข้างล่างจะเป็นเลขพี่จะปิดไว้เพราะว่ามันสามารถใช้ได้ก็คือ ชื่อก็จะเป็นชื่อเราเป็นแบบตัวอักษรภาษาอังกฤษชื่อเราโคตรเจ๋งคล้ายๆบัตรเงินสด แต่ว่าบัตรนี้สามารถรูดได้หลายประเทศมากก็คือเป็นแบบ บัตรที่สามารถ exchange เงิน โดยไม่ต้องถือเงินสดไปก็ถือบัตรไปแล้วก็ใช้ได้หลาย rate มากอย่างที่จะบอกอันนี้ เอามาเอาเรื่องที่ว่าเฮ้ยชวนเพื่อนเพื่อนมาใช้แล้วเราจะได้เงิน 100 บาท สูงสุดได้ถึง 1,000 บาทได้ยังไง ก็คือสมมติ คือเรามีลิงก์ของเรา บัตรนี้ต้องผูกกับ ของกสิกรแบงค์นะ K-Bank ก็คือ K Plus เราต้องผูกกับ K Plus ต่อก่อนโอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะขึ้นตรงนี้ให้แล้วกันนะโอเค บัตรนี้สวยมากบอกตรงต้องมี อันนี้ต้องมีสามารถใช้ในไทยได้เหมือนกัน ก็คือเพียงใช้ในการชวนเพื่อนแล้วก็ใช้ลิงก์ชวนเพื่อนมาใช้ แล้วก็รอบัตรประมาณ 5-7 วัน ไม่นาน 5-7 วัน แล้วเราก็กรอกตัวเลขอยู่หน้าบัตรนี่แหละ ใส่ลงไปในแอปพลิเคชัน ในแอป มันก็จะลิงก์ไปในให้ยืนยันตัวตนผ่านอีเมล ก็คืออีเมลที่เราผูกกับK Plus นั่นแหละพวก K Bank อ่ะ ก็ผูกกับ K Bank แล้วก็ยืนยันตัวตนว่าตัวตนอ่ะก็คือเราตัวเอง แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน เขาจะให้ตั้งรหัสผ่าน ก็คือรหัสผ่านของหน้าล็อกอิน แล้วก็รหัสผ่านในการ กดบัตรเนี่ย ถ้าตั้งแนะนำให้ตั้งไปอันเดียวกันกับไอในแอปพลิเคชันนะ เพราะกันลืม <laughs> แค่นั้นเอง มันมีให้แค่ 4 ตัวเอง ชิวๆง่ายๆแค่ 4 ตัวเองนะ แต่บัตรตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าไม่ใช่เราหรือยังไงสามารถล็อกบัตรได้ 24 ชั่วโมง ผ่านหน้าแอปเลยก็คือล็อกบัตรบัตรก็จะไม่สามารถใช้ได้ คือล็อกบัตรได้กดล็อกเหมือนกับเฮ้ยใครเอาเงินของเราไปอะไรเงี้ยเราก็สามารถล็อกบัตรได้ แล้วก็ถ้าไม่ใช่เราจริงๆ เราก็ขอเงินคืนได้คือ return คืนได้เพราะบัตรนี้ก็เป็น safety เหมือนกัน safety ที่ดีมาก หลังจากเราตั้งรหัสอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็กดชวนเพื่อน ก็ชวนเพื่อนก็ง่ายๆนะคะเขาบอกว่า 1 คนได้โบนัส 100 บาท หลังจากที่เพื่อนใช้บัตรผ่าน Youtrip จริงๆ Youtrip มันจะมีร้านค้าที่เขาใช้อยู่ ก็คือพี่จะบอกว่ามีร้านไหนบ้าง ก็ใช้ครั้งแรกไม่มีขั้นต่ำคือ 5 บาท 10 บาท 20 บาทใช้ได้หมด ว่าแต่เราใช้ผ่านบัตรเนี้ยก็คือสมมุติเราเติมแบบ100 บาทไปใช้ที่โลตัสอะไรโลตัสโลตัสโลตัสอะไรประมาณนั้น ก็รูดไปประมาณ 50 บาท 100 บาทอะไรเงี้ยก็แค่นั้นเราก็จะได้โบนัสกลับคืนมา 100 บาท ต่อการที่เพื่อนเราใช้ มันได้สูงสุด 1,000 บาทได้ไง ก็ชวนได้ 10 คนต้องมี K-Bank K Plus นะ บอกก่อนต้องมีธนาคารกสิกรไทย เพราะมันเป็น เขาเรียกว่าไงเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยเป็นเครือข่ายของเขาเราต้องมีนะ ต้องมีแอป K Plus ด้วยโอเค ใครที่จะทำได้นะ ถ้าใครมีก็กดลิงก์ข้างล่างนะพี่จะใส่ลิงก์ข้างล่างไว้ให้ข้างล่างนะว่าสมัครไปคลิกไปลิงก์เลย แล้วก็จะไปทางแอป แล้วก็ทำตามขั้นตอนประมาณนั้นได้ยังไง แล้วก็ได้จริงไม่จกตาด้วยนะฮะเขาแจกมาหลายรอบแล้วพี่อ่ะเคยเล่นกิจกรรมของเขาหลายรอบมาก แล้วก็ได้ตัวนี้มาเป็นแป๊บเป็นอะแดปเตอร์ที่แบบใส่แบบได้หลายประเทศ คือสวยมากเก๋มากอันนี้ชอบมาก แล้วเคยได้รางวัลอะไรสักอย่างนี่แหละ 300เลยเขาก็โอนเข้าในบัตรนี้เลย แล้วก็ใช้ผ่านบัตรนี้เลย ชิวๆอ่ะได้เงินฟรีๆในการใช้เลยอะไรประมาณนี้ ถ้าอยากได้ก็ต้องสมัคร จริงๆ 10 คนก็ถือไม่เยอะนะ ชวนเพื่อนๆ ใครอยากมาเป็นหนึ่งในนั้นก็คลิกใต้ลิงก์ได้นะ เดี๋ยวพี่จะบอกว่าทำไงต่อไป มันไม่ยาก บัตรนี้มันใช้ว่ายังไงบ้าง ก็ใช้รูดแตะจ่ายช็อปออนไลน์ทั่วโลกออนไลน์เว็บออนไลน์ดีใช้ได้หมดทุกประเทศนะคะ ใช้ได้หมดทุกเว็บ สามารถใช้ไอเนี่ยแทนได้ เพราะว่ามันเป็น smart card เป็นมาสเตอร์การ์ดมันสามารถใช้ได้ แล้วก็มี rate ที่ดีมากๆ เพียงแลกเงิน rate ไว้เลยอ่ะตั้ง150สกุล แต่จริงๆแล้วในแอปน่ะมันมีไม่ถึง150หรอก หลักๆอ่ะที่มีในสกุลของแอปเขาก็น่าจะมี US ดอลลาร์ ปอนด์อังกฤษใช่ไหม แล้วก็ยูโร แล้วก็ Japan ของญี่ปุ่นใช่ไหมเงินอะไรนะ เงินเยนอ่ะ เป็นเงินเยนมีดอลลาร์ มียูโร มีปอนด์แล้วก็มีสิงคโปร์ แล้วก็มีเยนมีเยนก็ของญี่ปุ่นใช่ไหม แล้วก็อะไรอีกฮะ เดี๋ยวพี่กำลังคิดอยู่ แล้วมีฮ่องกง ฮ่องกงก็มี สิงคโปร์ก็มี แล้วบัตรนี้บอกเลย ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเลยจ้า ค่าธรรมเนียมอะไรเป็นก็ไม่มี ค่าธรรมเนียมเวลากดตังต่างประเทศก็ไม่มี เธอลองสังเกตนะ เวลาเธอจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตอะไร มันจะมีค่าธรรมเนียมนะ พี่ก็เป็นคนที่ใช้เงินกดผ่านบัตร พวกบัตร บัตร ATM ต่างๆอ่ะ มันจะชาร์จเราประมาณ 100 บาทหรืออะไรประมาณนั้น อันนี้ไม่มีชาร์จนะจ๊ะ เราได้ rate ดิ ดีด้วย rate ดีดี rate ดีสุดๆอันนี้พูดตรงๆ ต้องใช้แล้วแหละ ต้องกดมา ขอแค่10คนแรก พี่เอาขอแค่10คนอะมากดมาเป็นแบบมาเป็นเพื่อน แล้วก็จะได้เงินไปใช้ด้วย ได้คือตัวเองก็ได้เงินไปด้วยนะคะ100เหมือนกัน ขั้นต่ำไม่มีคือต้องใช้บัตรครั้งแรกเหมือนคนที่ครั้งแรกเพิ่งเปิดอ่ะก็ต้องใช้บัตรนี้ก็จะได้ไปเลย100 บาท สูงสุด1,000 10คนก็1,000นี่ได้เงินค่าขนมนะ ต้องใช้แล้วใครที่มีกสิกร โอเค ยังไงใครอยากถามอะไรก็ถามพี่ได้อ่ะสมมติ บัตรนี้ใช้ได้ที่ไหนบ้าง ก็จะมีโลตัสโลตัสทุกสาขาทุก everything จริงๆเพราะโลตัสมันมีบัตรรูดอยู่แล้วมีเครื่องรูดอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มีวัตสันวัตสันเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนให้เป็น สามารถรูดได้ต้องขั้นต่ำ200 บาทก็ซื้อของ 200 บาท คนซื้อของวัตสันเชื่อสิต้องซื้อของมากกว่า 200 อยู่แล้วอ่ะเพราะมันเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรพวก make up everything จิงกะเบลใช่ไหมแล้วก็บัตรนี้ก็สามารถใช้ Food Panda ได้ลิงก์กับ Food Panda ก็ได้ แล้วก็ช้อปปิ้งออนไลน์ได้พวกเว็บต่างประเทศอะไรก็สามารถช็อปได้ แล้วก็ปลอดภัยด้วย พี่อะชอบบัตรนี้อย่างหนึ่งก็คือมันอัปเดต real time นะเหมือนว่าสมมติเราเป็นรูดเนี่ยที่โลตัสมันก็ขึ้นเลยโลตัสที่ไหนสาขาไหนเงินออกไปเท่าไหร่ มันบอก status เราตลอด พี่ชอบมากมันบอก status ตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือมันอัปเดตได้ แล้วก็ ปลอดภัยแล้วก็ดีด้วย แล้วก็เก๋อะบัตรมันเป็นสีเงินนะ พี่ชอบตรงนี้แหละ เพราะมันหาบัตรง่าย พี่เป็นคนที่มีบัตรในกระเป๋าเยอะมาก พี่แค่มองอย่างเงี้ย รู้เลยว่าเป็นบัตรเนี้ย เพราะว่ามันเป็นสีเงิน มันเป็นสีเงินเงิน เห็นไหมนะ มันเป็นเหลื่อมๆ แล้วก็มันหาง่ายมาก แล้วพี่ก็ชอบมาก แล้วพี่ก็จะใช้บัตรเนี่ยแทนพวกบัตร ATM เพราะว่าบัตร ATM พี่ก็มีหลายใบใช่ไหมมีอันนี้เติมเงินเข้า เวลาเติมเงินก็แค่กดเติมเงิน กดเติมเงิน เติม 100 เติม 200 ก็เติมไป เติมไปแล้วมันก็เข้าบัตรในนี้ มันก็จะเหมือนเป็น wallet อะไรประมาณนั้น เราก็สามารถใช้ได้ แล้วพี่ก็แลก rate เงินไว้ด้วย เป็น rate เงินดอลลาร์ พี่อยากจะแลก rate ทุกดอลทุกอะไรนะ ทุก rate เลย แต่ว่าการใช้เงินสมมุติเราใช้เกินจากเงินที่เรามีเป็นเงินไทยอ่ะ มันก็จะดึงเงินของUS ดอลลาร์หรือว่าเงินปอนด์มาใช้แทนนะ สมมติในเนี้ยไม่มีเงินไทยเลย มีแต่เงิน US ดอลลาร์ที่เราแลกไว้อย่างเงี้ย มันก็จะตัดเงินจาก US ไป exchange แบบว่าไปเปลี่ยนเป็นเงินไทย แล้วก็หักเงินไทยเงินดอลลาร์ไปอะไรเงี้ย จะเป็นสไตล์นั้นมากกว่า โอเค ยังไงถ้าใครอยากเป็น 10 คนในนั้น แล้วก็ได้เงินไปกินขนมฟรีๆ ก็คลิกลิงก์ข้างล่างนะ อย่าติดมาให้ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดตามฝากกดแชร์ด้วยนะ ใครชอบอันนี้หรืออยากถามอะไรก็ถามพี่มาได้ พี่นี้ใช้จนแบบ เป็น The One Card ที่พี่ชอบมากเป็น The One Card แล้วก็เป็นการ์ดที่สามารถใช้ได้หลายประเทศมาก ญี่ปุ่น อังกฤษ อเมริกันคิดว่าใช้ได้หมดอะที่มีเครื่องรูดๆอะ ที่มันเป็น สิงคโปร์แต่สิงคโปร์กับฮ่องกงพี่ยังไม่เคยใช้นะ แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งนะการใช้บัตรก็คือเราไม่ต้องมีเงินเหรียญกลับมาแต่บางที่ก็จำเป็นต้องใช้เงินสดอยู่อย่างเช่น ขึ้นรถบัสอะไรเงี้ยแต่ในห้างพี่ก็แนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่ามันก็จะง่ายดี เพราะว่ามันจะไม่ต้องมีเศษเหรียญแต่ว่าเศษเหรียญในการขึ้นรถมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละ แต่อันนี้คือไว้ช็อปในห้าง จ่ายเงินค่าอาหารหรืออะไรเงี้ยมันจะ work กว่าอะไรเงี้ย เฮ้ยใครชอบก็คอมเมนต์นะ ถ้าใครอยากมาเป็นใครอยากได้เงินไปซื้อขนมฟรีๆก็คลิกลิงก์แล้วก็สมัครไปเลยต้องมี K Plus ก่อนนะ โอเค ทุกคนจัดไป หนึ่งคน ไม่มีขั้นต่ำนะ ต้องใช้บัตรด้วยถ้าไม่ใช้บัตรก็จะไม่ได้นะ โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย ต้องใช้ Youtrip นะจ๊ะทุกคนเราต้องใช้บัตรนี้ แล้วก็เป็นบัตรที่ต้องมีนะจ๊ะ